เครื่องนี้มาด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับ ผมรื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะอ่าตอนนี้ผมเอาตัว supply กับ ballast นะออกมาแล้วครับ เพราะว่าตัวเช็คแล้ว supply มันเสียนะครับ ก็เป็นตัว Epson E B X สามหก นะครับ X สามหก นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ก็คือที่ผมเลือกออกมาแล้วนะครับ เบื้องต้นวัดอ่าฟิวส์แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับอ่าฟิวส์อยู่ตรงนี้ผมวัดแล้วนะครับ ฟิวส์ ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์จะดูด้านล่างนี่ครับ สีขาวๆเนี่ยเนี่ยผมชี้เนี่ยตัวเนี้ย ฟิวส์มันขาดนะครับ เพราะว่าถ้ามีการช็อตจากตัว supply นะครับ ฟิวส์ขาดแน่นอนนะครับ ผมก็เลยทำการถอดตัว อ่าบอร์ด supply ออกมานะครับอ่าเช็คตัว ballast ไม่เสียนะครับ เสียแต่ตรงตัว supply นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามันเสียจุดไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับทำการเช็คตัว supply แล้วนะครับ สรุปแล้วก็คือตัว supply มันเสียนะครับ ก็คือตัว อ่าเฟสตัวนี้นะช็อตนะครับ เบอร์ตัวนี้เป็น สิบสอง เอ็น นะครับ สิบสอง เอ็น ห้าสิบ อี นะครับ อ่าเช็คแล้วก็คือนี่ฮะตรงตรงนี้ฮะ ครับ มันช็อตนะครับ มันวิ่งไฟมันวิ่งเข้าหากันนะครับ พอวิ่งเข้าหากันแล้วทีนี้ก็คือทำให้ตัวอุปกรณ์นั้นมันเสียนะครับ ที่มันเสียเพราะอ่าสาเหตุมดเข้านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือยังยังจะเห็นตัวร่องรอยของมดอยู่นะครับ อ่ะตัวนี้ครับที่ปัดออกแล้วนะครับ นะมดเข้าไปทำรังใส่นะครับ ก็เลยทำให้ตัวอุปกรณ์นะครับ มันเสีย ครับ ก็ โดนความชื้นนะครับ ตรงนี้เลยจุดนี้ครับที่ผมถอดออกมานะ ก็ทำการ ถอดออกมาเสร็จแล้วนะครับ เหลือเหลือแต่ผมจะเอา ตัว อะไหล่นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ก็อะไหล่ที่ผมมีผมใช้จากตัวอ่า supply ตัวเก่านะครับ รุ่นเก่าของ A ตัวนี้น่าจะเป็นของตัว Acer นะครับ อ่าของเดิม สิบสาม เอ็น ไอ้ สิบสอง เอ็น ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัว สิบห้า เอ็น หกสิบ เข้าไปแทนนะครับนะตัวนี้ ก็น่าจะ work กว่านะครับ ก็ ตัวตัวถังของตัวเนี้ยครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นพลาสติกนะ ไอตัวที่ผมใส่เข้าไปจะเป็นอ่า เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้จะโครงตัวนี้จะช็อตกับตัว ตัว sink ระบายความร้อนไม่ได้เลยนะครับ มันต้องมีตัวอ่า heat sink อ่าแผ่นซิลิโคนตัวนี้ป้องกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าแตะปุ๊บไฟช็อตฟิวส์ขาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าไป อ่าเดี๋ยวผมจะหมุนตัวนี้ถอดทำการถอดตัวนี้ก่อนนะครับ หมุนตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะทำการ เอามาย้ายมาใส่ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการย้ายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ต้องบัดกรีออกนะครับ มันถึงจะออกอ่าเดี๋ยว บัดกรีก่อนแป๊บหนึ่ง สามขา ในขั้นตอนการถอดนะครับ ต้องเอาตะกั่วล่อด้วยนะครับ มันถึงจะ ออกง่ายนะครับ ติดอีกนิดนึง โอเคนะออกมาแล้วครับ อ่า ออกมาแล้วก็ต้องเอาแผ่นนี้มาด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะช็อตนะครับ โอเค ครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเอ่อทำการ เดี๋ยวผมถอดตอนนี้ก่อน เพราะว่าผมหาตัวช็อตไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เช็คเจอตัวช็อตแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้ไฟต่อแบบนี้นะครับ นี่เอาออกก่อน มันจะได้ง่ายต่อการทำงานนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็เอามาใส่แทนที่เดิมเลยนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้โครงตัวนี้จะจะช็อตกันไม่ได้เลยนะครับ อ่า มันต้องมีตัวพลาสติกตัวนี้หุ้มด้วยนะครับ เห็นไหม เพราะว่าไฟมันเป็นไฟสูงนะครับ ตัวนี้ลงร่องแล้วนะครับ พอลงร่องแล้วผมก็จะทำการ เอาแผ่นตัวนี้ใส่นะครับซิลิโคนแล้วก็แผ่น heatsink ระบายความร้อนตัวนี้ใส่ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเขาเวลาใส่ก่อนเดี๋ยวก็มา test นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่แล้วนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับแต่ผมยังไม่ไม่ได้บัดกรีนะผมใส่เข้าไปในโครงมันเฉยๆนะครับ ก็วัดดูก่อนนะครับมันรั่วไหม ถ้ามันรั่วมันจะดังปี๊ดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ น็อตตัวนี้มันต้องถึงกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย สีเป็นสีเงินเงินเนี้ยมันต้องไม่ถึงนะครับไม่ต้องจะมันจะไม่ถึงโครงนะครับ โอเค อ่ะ ก็เสร็จแล้วก็ทำการบัดเกนะครับ บัดกรี บัดกรีเสร็จแล้ว ล้างสักหน่อย เดี๋ยวจะทำการเทสนะครับตอนนี้ก็ ต้องบัดกรีสายไฟเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้เป็นทางไฟเข้านะครับ ในการบัดกรีตัวนี้นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับผมต่อโหลดไปแล้วนะครับคือถ้าเกิดมีการช็อตนะครับ อ่าไฟหลอดไฟจะติดทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ อ่าต่อไฟนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ไม่มีการช็อตนะครับ เดี๋ยววัดไฟดูครับ อ่ะครับ ตอนนี้จะวัดไฟ ดี ซี ก่อนนะครับ ดี ซี คืออ๋อโทษที เอ ซี นะครับ คือไฟเข้านะครับ อ่าโอเคนะครับ สองร้อย สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่ะ ได้ประมาณสองร้อยยี่สิบกว่า เกือบสองร้อยสามสิบเลยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้คือไฟเข้าแล้วนะครับ แล้วทีนี้ เดี๋ยวมาวัดฝั่งไฟออกนะครับ ฝั่งไฟออกผมจะวัด ดี ซี นะครับ ดี ซี วัดใส่ตรง C เลยครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้มันจะได้ประมาณสิบโวลต์นะครับ ก็ก็คือตัว supply นะ ตัวนี้สาเหตุนะครับ เพราะมดมันเข้านะครับ มดมันเข้าก็เลยทำให้ตัว อ่าไฟรั่วนะครับ คือหรือว่าไฟลัดวงจรนะครับ ก็ไฟลัดวงจร อ่าโดยที่รั่วที่ตัวของมันเองนะครับ ก็คือตัว C นะครับอ่าตัวที่โซเฟตนะ ก็ เดี๋ยวเคลียร์ไฟก่อนนะครับ ผม อ่าเมื่อกี้ผมปิดไฟไปแล้ว ต้องเคลียร์ไฟก่อน โอเค เคลียร์ไฟเสร็จแล้วนะครับ อ่าถ้าเคลียร์ไฟเสร็จแล้วก็บัดกรีออกได้เลย อ่ะที่เหลือก็เดี๋ยวผมจะไปประกอบเข้าโครงแล้วก็ test นะครับ มาโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการนะประกอบเข้าตามเดิมนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมรื้อออกมาอ่ะก็ต้องประกอบเข้าตามเดิมนะครับ อ่ะมาดูแบบเร็วๆกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้ผมก็ทำงานประกอบนะใส่ supply เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ใส่อ่าตัว ฝานะครับ รุ่นนี้นะครับ ฝาสวิตช์หลอดจะอยู่ตรงสายแพรนะครับ ต้องเสียบสายแพรด้วยนะครับ เครื่องถึงจะเปิดได้นะครับ on ได้นะครับ เดี๋ยวต้องใส่สายแพรนะก่อนนะครับ อ่ะ ผมใส่สายแพรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือจะมา test ดูครับไฟจะออกไหมนะครับ อ่าโอเคเนี่ย เสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องลอง on อีกทีนึงนะครับ จากไฟเข้าแล้วก็ไฟ อ่าจากไฟไม่เข้า ตอนนี้คือไฟเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง อ่าเดี๋ยวต้อง test อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะลองใช้รีโมทเปิดนะครับ ใช้รีโมทเปิด มันจะระเบิดไหม กลัวไม่กลัวนะครับ แต่ว่าตกกลัวตกใจ <laughs> โอเค แสงมาแล้ว ปิ๊บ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 อ้าว โอเคนะครับ ตอนนี้ ออกยังครับผมอ้าวแสงออกมาแล้วนะ ก็ เดี๋ยวใส่เข้าไปให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะ test นะครับ ใส่ใส่แค่ test ก่อนนะครับ โอเค แสงมาแล้ว อ่ะตอนนี้ผมเอาจอมาตั้งแล้วนะครับ แต่ว่า สีน่าจะ น่าจะไม่ผ่านนะครับ ตัว แสงออกนะครับ แต่ว่าติดปัญหาที่ตัวที่สองนะครับคือ อ้าวโอเคมาแล้วมาแล้ว มันเปิดโอเค อ่าสวิตช์ดันไปไม่สุดนะครับ โอเคผม อ๋อแต่ว่า อาการที่ตามมานะครับ อ่ะโอเค เปิดได้อย่าง แล้วก็ตอนนี้คืออาการที่ตามมาสีเพี้ยนอีกนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้จริงๆจริงๆมันต้องเป็นสี อ่า ออกน้ำเงินน้ำออกสีน้ำเงินนะครับ แต่ตัวนี้สีเพี้ยนไปเลยนะครับ เดี๋ยว อ่า step ที่สองครับ อันนี้เดี๋ยวต้องทำการแก้ไขในส่วนของตัวสีอีกทีหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยว ผมจะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคนละ step กันนะครับ เพราะว่าตัวนี้อีกเป็นอีก step หนึ่งครับ ตัวตัวนี้คืออ่าอ่าผมแก้เครื่องการเปิดไฟไม่เข้าก่อนนะครับ ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ขอแก้ตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยค่อยแก้นะครับสำหรับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังครับ อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ให้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ